สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ไม่ได้ไปสวนผักนะคะ ก็จะมาเก็บภาพหน้าบ้านนะคะ หน้าอพาร์ตเมนต์นะคะ ให้ดูนะคะ ดอกไม้กำลังบานเลยค่ะ ตอนนี้ก็ห้าโมงบ่ายห้าโมงกว่าๆนะคะ ห้าโมงเย็นนะคะ สวยไหมคะพี่น้อง เห็นนะคะที่นี่เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจของเอ่อชุมชนชาวอพาร์ตเมนต์ที่นี่นะคะ อ๋อ อันนี้ลูกอะไรเนี่ย เนี่ยค่ะ สวยไหมคะพี่น้องวันนี้ไม่ได้ไปสวนนะคะ พรุ่งนี้ถึงจะไปนะคะ จะไปอัปเดตมะเขือ มีมะเขือไทยนะคะ มะเขือเปราะอยู่สิบห้าต้น พริกสิบห้าต้น แต่พริกเหลืออยู่สิบสองต้นแล้วนะคะ มันตายค่ะ ไม่ได้รดน้ำอันนี้ลูก ลูกแอปเปิลเล็กๆนะคะ ลูกแอปเปิล เนี่ยค่ะ เป็นแอปเปิลเล็กๆ ลูกเล็กๆนะคะ เนี่ยค่ะ ทางอพาร์ตเมนต์จะให้ว่าใครจะปลูกอะไรให้ไปลงชื่อแล้วก็ปลูกได้นะคะ ปลูกเป็นของส่วนรวมนะคะ แต่ปลูกไอ้ที่รกๆไม่ไม่ได้นะคะ อย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ จะมีสนามหญ้านะคะ สนามหญ้ามีศาลาพักผ่อน พบปะพูดคุยที่นี่ดีมากเลยค่ะ เป็นโครงการของของรัฐบาลนะคะ ตรงนี้กี่นาทีแล้วเนี่ย ทำไมไม่บอก โอ้ สี่นาที สี่นาทีละ อ๋อ สวยไหมคะพี่น้อง นี่ค่ะ สวนสวยมากเลยค่ะ มีต้นผักเสี้ยนด้วยนะคะ นี่ผักเสี้ยนค่ะ ผักเสี้ยนบ้านเราแต่เป็นผักเสี้ยนสีๆนะคะ เนี่ยค่ะ สวยไหมคะ จะมีสนามเด็กเล่นนะคะ สนามเด็กเล่นแล้วก็เป็นที่มีที่ออกกำลังกายให้ด้วยค่ะ ส่วนอพาร์ตเมนต์ก็มี สิบห้า ชั้นนะคะ โครงการนี้มีอยู่ หก ตึกนะคะ หก อาคารนะคะ 안녕하세요, 반장님. <laughs>
동영상 찍으시는 거야?
네네네, 동영상 찍어요.
글쎄 동영상 찍는 거 같아.
네. <laughs> เป็น
잘 갖고 나서 뭐
เนี่ย
내가 잘 아침으로 매일같이 나서
เขา เขาเป็น เป็นหัวหน้าเหมือนผู้ใหญ่บ้านนะคะ ผู้ใหญ่บ้านเขตนี้เป็นผู้หญิงนะคะ เนี่ยค่ะ แกบอกว่ามาถ่ายวิดีโอเหรอ เลยบอกว่าใช่ค่ะ เลยบอกเงี้ย เป็นช่วงที่สวยมากเลยนะคะพี่น้อง แล้วก็มีช่วงที่ เอ่อ ช่วงเดือนสาม เดือนสามจะเป็นดอกซากุระนะคะพี่น้อง ดอกซากุระจะเยอะมากเลยตามถนนหนทาง เอ่อ ทั่วเกาหลีนะคะ จะเยอะมากและจะสวยมากเลยค่ะ มีผีเสื้อด้วยค่ะพี่น้อง <laughs> ผีเสื้อ เห็นไหมคะ ผีเสื้อ สวยมากเลย 이거 무슨 꽃요? 반장님. 네? 접시국화. 마약 아니야? <laughs> 마약 만들어 하는데 아니야? เนี่ยน่าจะเป็นต้นกัญชาหรือเปล่านะคะ พี่น้องหรือว่าต้น เอ่อ เนี่ย ที่เขาทำผลิตยาเสพติด แต่ที่นี่เขาจะเป็นไม้ประดับนะคะ ไม่มีใครมา มาเสพมาอะไรนะคะ พี่น้อง เนี่ย เนี่ยค่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นต้นกัญชาหรือต้นอะไรนะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะซูมใกล้ๆให้ดูดอก สวยนะคะ เป็นดอกที่สวยยังไม่ได้พาพี่น้องเดินดูรอบๆอพาร์ตเมนต์นะคะ เขาจะทำสวยงามมากนะคะ เมื่อกี้โทรศัพท์เข้าเกือบตัดไม่ทัน ไม่งั้นเขาก็จะตัด เราถ่ายภาพก็จะตัดภาพไปเราก็จะไม่ได้นะคะ พี่น้อง ต้อง ต้องตัดไว้ก่อน
에이, 이게 안 올라가면 이게 어떻게 어, 네, 어머. 어, 어, 어. 칠 층에서? 신한, 신한은행 칠 층? 아, 양정 빌딩, 양정 빌딩 있는? 어, 어,
안녕하세요。
어. 십사 일 날? 십사 일 날은 못 먹어. 나는 화요일밖에 안 돼. 손, 어, 어, 화요일 날만 돼. 우리, 어, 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 받아, 받아와. 아니, 나는 못 가.
สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ